ทดสอบวัด ปล่อยจักสองในพอดีอยู่ เชือกมันสั้นลมล่างมันแปรปรวน จักเมตรนี่ เมตรจักเซน เมตร 80 เมตร 50
กงนอน ไปขึ้น เฮ็ดแบบใน YouTube นั่นน่ะ <laughs> อย่าสร้างเอาซะ
โอ้ย ของแท้เด้นี่ โอ้ย ไปละ
กงอ่อนปีกอ่อน มุนเบิดล่ะ
เดี๋ยวข่อยว่าสิเฮ็ดอยู่ตอนแรก
เป็นอยู่เด้อกันเฮ็ดคือเขา วัดความยาวความกว้างคือเขา แต่ว่าเฮ็ดกงอ่อน
ของข่อยนี่ใส่โลดแหล้วบ่มีวัดนะ <laughs> กะอย่างเดียว
ยากเบิดแล้ว ตัวนั้นของโตได้เนาะ
แม่นบ่พอหัวตัวนั้น <laughs>
ตัดก็บ่ลงนี่นี่
บักเพียวเว้ยใส่หาง อยากได้หางยาวๆว่าซั่น
หางยาวงามอยู่
เฮ็ดเอาเองว่าซั่น <laughs> เลยว่าขี้คร้านตัดให้วะ
ไปผูกไปเทิงบัว
โอ้กรงแบบอ่อน
กงอ่อนนี่ว่ะ ไปเทิงเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดแบบเขาเลย
นี่ ของอ้ายเพิ่นครับ ขึ้นดีอยู่ครับกรงอ่อน แต่คันลมแรงนี่อาจจะหมุนได้ <laughs> อ่อนแรงครับปีกกรงดวงนี้ครับ ตัวนี้ก็ของอ้ายอยู่บ้านครับผม ปล่อยแต่มื้อก่อนพู้นครับ มันลงอยู่ สนูบ่ทันขาดอยู่ผมละงึดเลาหลาย อะไรอีกอันหนึ่ง กรงอ่อนครับ